สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี มาดูหอมแบ่งนะคะที่ ก่อนหน้านี้มีปัญหา แล้วเขาได้สั่งโสมแดงนะคะ เจ้าของได้สั่งโสมแดงมาใช้กับหอมแบ่ง เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของเลยค่ะว่า ท่านประทับใจอะไรบ้าง และสั่งมาได้อย่างไรจากทางไหน เดี๋ยวเรามารู้จักกับท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
พี่ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวนิด
ชื่อนีจ้ะ
ค่ะ พี่มีปัญหาอะไรคะกับหอมถึงได้สั่งโสมแดงควิกอะมิโนมาใช้
หอมมันไม่ค่อยโต
จ้ะ แล้วพี่รู้จักได้ยังไงฮะ
ก็รู้จักทางเฟซ
ทางเฟซนะคะ
อ่าคุณดอน
ได้ไปเจอเฟซของท่านอาจารย์ดอนแก้วพวงเนาะ
เขา จ้ะ จ้ะ
จ้ะแล้วก็โทรมาเลยตามหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เอาหมวกขึ้นนิดนึงค่ะ จ้ะ นะคะ แล้วก่อนหน้านี้มันมีปัญหามันไม่ค่อยโต
จ้ะ
มันไม่เขียวหรือยังไงนะ
จ้ะ
ไม่ค่อยเขียว แล้วหลังจากใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ในความรู้สึกของพี่
ก็ดี งามดีต้นก็แข็งดี
ค่ะพี่ฉีดไปกี่รอบแล้วคะ
สามแล้วจ้ะ
อันนี้ ที่ปลูกหอมแบ่งเนี่ย กี่งานคะกี่ไร่
ประมาณ2 งานมั้ง
สองงานเนาะ
จ้ะ
แล้วข้างหลังเนี่ยที่นุชเห็นเนี่ย นะคะ มีต้นอะไรด้วยคะ
ฟักทอง
อ๋อฟักทองด้วยเนาะแล้วก็นู่นเห็นนู่นคือผักชีเนาะที่กำลังปลูกอยู่กำลังขึ้นอยู่
จ้ะ จ้ะ
เพิ่งเริ่มขึ้นนะคะ เรายังมองเห็นไม่ชัด นะคะ ตอนนี้ แล้วพี่มั่นใจแค่ไหนคะในเรื่องของโสมแดงควิกกับอะมิโนเนี่ย
มันก็ ใช้ได้อะมันก็ดีจ้ะ
ใช้ได้เนาะพี่ใช้ยังไงคะกี่ซีซีต่อน้ำเท่าไหร่คะ
ใช้นี่ครึ่งฝาเนี่ยตรงนี้ฝาเล็กนี่
ครึ่งฝาเล็กข้างในใช่ไหมคะครึ่งฝาเล็กข้างในก็10
อ่าใช่ใช่
ซีซี ต่อน้ำ
20 ลิตร
20 ลิตรนะคะ ฉีดไปกี่รอบแล้วคะ
สามแล้วจ้ะ
3 รอบ
จ้ะ
ประทับใจอะไรบ้างในลึกๆของโสมแดงควิกเนี่ยพี่ประทับใจอะไรบ้างคะ 1
ก็งามดีอะ
2ค่ะ
หลอดก็ใหญ่ดี
หลอดใหญ่เนาะที่สำคัญคือที่3คือมันปลอดภัยนะคะพี่
จ้ะ จ้ะ
เพราะเป็นชีวภาพสกัด 100% นะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงดินนะคะ ปรับสภาพดินและน้ำด้วย นะคะทำให้ดินเราเนี่ยไม่ว่าจะมีกรดมีด่างมีเปรี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะปรับให้เป็นกลาง นะคะ ถ้าพี่ใช้ไปอย่างต่อเนื่องเนาะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
จ้ะจ้ะ
พี่อะไรคะ
พี่นีจ้ะ
พี่นีนะคะ พี่นีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราขอมาติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โสม
โสมแดง
โสมแดง
รู้จักไม่รู้จน
รู้จักไม่รู้จน
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
เรา
เย้ โชคดีไหมคะพี่
จ้ะ
<laughs> โอเค